เย้กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery ครับ และสำหรับวันนี้จะกระโดดมาที่ฝั่งของ Warner Brothers กันนะครับ นั่นก็คือ Looney Tunes ในหัวข้อใครเป็นสัตว์อะไรใน Looney Tunes นะอันที่จริงดิมอยากจะทำคอนเทนต์นี้มานานแล้ว เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยดิมชอบดูลูนี่ตูนมากเลย แล้วก็พบว่าเราไม่สามารถมองสัตว์บางตัวออกจริงๆ ก็เลยได้ไปทำการสืบหาข้อมูลมาแล้วสำหรับใครที่สงสัยก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วย และถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป Looney Tunes คือการ์ตูนแอนิเมชันแนว comedy สัญชาติอเมริกัน ที่ผลิตโดย Warner Brothers และแน่นอนเลยว่ามันคือแฟรนไชส์ที่มีคนรู้จักมากที่สุดอันดับต้นๆของโลก จนกลายเป็นสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมีซีรีส์ทางโทรทัศน์ ภาพยนตร์จอเงิน สารคดี หนังสือการ์ตูน อัลบั้มเพลง วิดีโอเกม หรือแม้กระทั่งเครื่องเล่นในสวนสนุก และหากสังเกตดูแล้วลูนี่ตูนนั้นจะดำเนินเรื่องไปด้วยตัวเอกที่เป็นตัวละครสัตว์ที่ยืนสองขาซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็มีตัวละครที่เราสามารถมองออกได้ง่ายอยู่แล้วว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหน หรืออีกประเภทคือเราไม่มั่นใจเลยว่ามันคือสัตว์ที่มีชื่อว่าอะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าใครเป็นสัตว์อะไรบ้างใน Looney Tunes โดยข้อมูลที่เราหามานั้นจะอ้างอิงจาก Looney Tunes Wiki และเราจะขอนำเสนอแค่ตัวละครที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ เริ่มที่ตัวแรกกับตัวเอกของเราอย่างบักส์บันนี่ หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันก็แค่กระต่าย แต่จริงๆ แล้วมันมีพันธุ์ของมันครับ มันคือกระต่ายป่าหรือกระต่ายแจ็คที่เป็นกระต่ายประเภทหนึ่ง โดยจะมีขนสีน้ำตาลหรือเทา มีหูที่ยาวและขาหลังที่ใหญ่ มีความคล่องแคล่วปราดเปรียวมาก หรือถ้าเป็นกระต่ายเฉยๆ ก็จะเป็นในฝั่งของตัวละครโลล่าบันนี่หรือต่ายลอล่าที่เดบิวต์ในฐานะแฟนของบัคส์ในภาพยนตร์เรื่อง Space Jam ในปี 1996 Axel Gator และ Blue Gator เป็นตัวละครจากเรื่อง Tazmania สองคู่หูที่เป็นนักล่าและนักวางกับดักสัตว์ที่จะมาจับแทสแต่แผนการก็ล้มเหลวอยู่บ่อยๆ สองคนนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทหนึ่ง นั่นก็คือจระเข้ตีนเป็ดหรือ alligator นั่นเอง บิกกี้บัสซาร์ดอีกหนึ่งตัวละครจากลูนี่ตูนที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Bugs Bunny Gets the Boy ในปีพ.ศ. 2485 ซึ่งเขาคนนี้ก็มีจุดสังเกตง่ายๆเลยคือมีขนตามร่างกายสีดำ แล้วก็มีกระจุกสีขาวรอบคอ และปากที่แหลมทำให้เรารู้ได้ทันทีว่านี่คือแร้งชนิดหนึ่ง นั่นก็คือ Turkey Vulture หรือแร้งไก่งวงนั่นเอง Daffy Duck คู่แข่งและเพื่อนซี้สุดแสบของ Bugs Bunny ที่เราดูยังไงยังไงมันก็เป็นเป็ด และชื่อของมันก็บอกอยู่ว่ามันคือเป็ด ใช่ครับ นี่คือเป็ด แต่เป็นสายพันธุ์ American Black Duck หรือเป็ดดำอเมริกัน ที่เป็นเป็ดน้ำขนาดใหญ่นั่นเอง The Jolly Dingo อีกหนึ่งตัวละครจากแทสเมเนีย ซึ่งเป็นเพื่อนของแทสที่มักจะหลอกแทสให้ทำอะไรอันตรายเสมอ เรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากความโง่ของแทสได้ดีเยี่ยม ซึ่งดูๆแล้วก็คือหมาแหละครับ แต่เป็นหมาดิงโก้ หมาป่าชนิดหนึ่งที่พบได้เฉพาะที่ออสเตรเลียเท่านั้น ซึ่งหมาป่าพันธุ์นี้ก็มีหน้าตาที่ใกล้เคียงกับหมาบ้านของเรามากที่สุดด้วยเงอน้อง Tasmanian Devil ตัวละครเอกจากแทสเมเนียที่มีลักษณะเหมือนอะไรก็ไม่รู้โง่ๆ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า และพูดด้วยน้ำเสียงคำราม มีความสามารถในการหมุนและกัดผ่านอะไรก็ได้ อีกหนึ่งตัวละครที่ดูไม่ออกเลยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ซึ่งจริงๆ แล้วเขาคือ Tasmanian Devil สัตว์ใกล้สูญพันธุ์มีนิสัยดุร้ายและถือว่าเป็นสัตว์ที่มีกรามใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับขนาดตัว เอเลียตแซมสัน ตัวละครเจ้าหน้าที่ค่ายจาก New Looney Tunes ซึ่งดูภายนอกแล้วก็ดูไม่ออกหรอกว่าเป็นแมวหรือเสือ สรุปแล้วคือเจ้าหน้าที่คนนี้คือแมวครับ แต่เป็นแมวป่า bobcat สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง มอนเต นกสักประเภท อีกหนึ่งตัวละครจากลูนี่ตูน เห็นมอนเตตัวใหญ่ๆแบบนี้ จริงๆ แล้วเขาเป็นนกกระจอกนะครับ เฮนรี่ฮอกสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่มีสีน้ำตาล เดบิวต์มาในปี 1942 ซึ่งเขาคนนี้ก็คือไก่หรือนก เอ๊ะ หรือสรุปคืออะไรกันแน่ โอ้ติ๊กตอกติ๊กตอกจริงๆ แล้วก็คือ Chicken Hawk นะครับ หรือเหยี่ยวไก่อ่ะสรุปจะเหยี่ยวหรือไก่ หรืออีกชื่อก็คือ Hawk Hawk นกเหยี่ยวหางสั้น หรือเหยี่ยวหางแดงนั่นเอง Sylvester แมวตัวละครเอกจาก The Sylvester and Tweety Mysteries คู่รักคู่แค้นของ Tweety ซึ่งดูภายนอกแล้วเขาก็คือแมว แต่เป็นแมว Tuxedo Cat หรือ Bicolor Cat เป็นแมวขนสั้นสองสี ที่มีสีขาวและสีดำ ที่ลายของมันเหมือนกับคนใส่ชุดทักซิโดเลย ถ้ามี Sylvester ต้องมีทวิตตี้อีกหนึ่งตัวละครเด่นจาก The Sylvester and Tweety Mysteries ที่มีบุคลิกลักษณะเหมือนกับนกเพศเมีย แต่จริงๆ แล้วเป็นเพศผู้นะจ๊ะ ซึ่งมองเผินๆแล้วอาจจะเป็นแค่นกสีเหลืองธรรมดา แต่เขาคือนกขมิ้น ซึ่งเป็นนกขนาดเล็กนั่นเอง มิสเตอร์ติกลี่ อีกหนึ่งตัวละครจากแทสเมเนีย ที่เหมือนจะรู้ทุกเรื่องแต่ก็บ้งตลอด ซึ่งเราดูๆแล้วก็เหมือนกับจิงโจ้ แต่จริงๆ แล้วเขาคือตัววาลาบี ก็คือสัตว์ตระกูลเดียวกับจิงโจ้นั่นเอง ปิตูเลอพิลและเปเป้เลอพิล
ออกเสียงผิดขออภัย
ลูกพี่ลูกน้องตัวละครจากเรื่อง The Sylvester and Tweety Mystery ซึ่งทั้งสองนั้นเป็น Striped Skunk สกังชนิดหนึ่งนั่นเอง ไม่รู้สกังชนิดไหนไปดูเอง แซมชีพด็อกสุนัขตัวใหญ่บุคลิกนิ่งๆ ที่มีขนสีขาว และมีขนสีแดงที่ปิดตา โดยเขาคือหมาพันธุ์ไบรอาร์หรือสุนัขต้อนสายพันธุ์ใหญ่นั่นเอง Road Runner คู่รักคู่แค้นของ Wile E. Coyote ที่มีเสียงร้องบีบบีบเป็นเอกลักษณ์หนึ่งในตัวละครจากเรื่อง Fast and Furious ซึ่งเขาคนนี้ก็คือนก Greater Road Runner ซึ่งเป็นนกที่บินได้แค่ช่วงสั้นๆ คือไม่เกิน 4-5 เมตรเท่านั้น และส่วนใหญ่มันจะใช้ขาในการวิ่งมากกว่าบิน และพวกมันสามารถวิ่งได้เร็วถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่ได้เร็วแบบในเรื่องนะ ไวไป มี Road Runner ก็ต้องตามด้วย Wile E. Coyote คู่รักคู่แค้นของ Road Runner ที่มักจะหาอุปกรณ์หรือวางแผนจับ Road Runner แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่ามาตลอด ซึ่ง Wile E. Coyote นั้นก็คือหมาป่าไคโยตี้ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนั่นเอง Barnyard Dawg หรือที่รู้จักกันในชื่อจอร์จพีด็อกอีกหนึ่งตัวละครจากลูนี่ตูนที่อาศัยอยู่ที่โรงนา โดยเขาเป็นหมาพันธุ์บาสเซตฮาวเป็นสุนัขพันธุ์ขาสั้นที่มีความสามารถในการดมกลิ่นเป็นอันดับที่ 2 รองจากหมาล่าเนื้อเลย น้อง น่ารักจัง ซึ่งนอกจากนั้นก็จะเป็นสัตว์ทั่วไปที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ และก็จบกันไปแล้วกับใครเป็นสัตว์อะไรในลูนี่ตูน ขอถามหน่อยละกันว่าใครชอบตัวละครไหนในลูนี่ตูนมั่ง อย่างดิมเนี่ยชอบ Daffy Duck ใครชอบตัวไหนก็เม้นต์มาได้เลยนะครับผม และสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไป